ครับผม สวัสดีครับน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา test เหยื่อตัวใหม่ของค่ายเรานะครับ คือกบยางพรางตัว ตีมั่วๆก็กัด เรามีหลายสีนะครับให้เลือกสำหรับน้าๆที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีเขียว สีน้ำตาล สีแดงนะครับ สีส้มก็มี แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมา test สีแดงกันนะครับ มาดู action กันนะครับว่าเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ น้ำหนักดีตีไกลนะครับ มีปุ่มกันสวะนะครับ เวลาปลากัด เบ็ดเปิด 100% นะครับ เพราะว่าของเราจะใช้เป็นตะกั่วก้อนนะครับ จะไว้ด้านล่างนะครับ องศาเบ็ดจะได้เปิดกว้างเยอะๆนะครับ โอกาสติดปากปลาเนี่ยมีเยอะมากนะครับ น้ำหนักดีตีไกลครับ น้ำหนัก 8-9 กรัมเลยนะครับ ขนาดกบก็ 4 เซน ลงเบ็ดนะครับ ตาเบ็ดจะเป็นไทเทเนียม ใบหลิวก็เช่นกันนะครับ สวยนะครับ คมแข็งนะครับ ไทเทเนียมไม่ขึ้นสนิมนะครับยังไงก็ฝากไว้เป็นทางเลือกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับนะในที่สนใจก็ทักมาได้นะครับ ครับผม สวัสดีครับ